สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันในช่วงของ Blues Today กับผมปาล์ม3บาท5บาท ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ แล้วก็แน่นอนฮะคงพูดถึงหลังเกมครับที่เชลซีครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเวสต์แฮมได้แบบผุดหวิดเลือดตาแทบกระเด็นครับ2-1นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดหลังเกมบทสัมภาษณ์มีอะไรกันบ้างก็สามารถติดตามทั้งหมดได้ในคลิปนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเลยครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกันเหมือนเดิมฮะขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาบ๊วยเลมอนโซดาแล้วก็พิงค์เลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับก็ฝากติดตามเพจของสิงห์ World of Football กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีกิจกรรมดีๆและเตรียมได้เลยฮะ meeting ผ่านช่วงเวลาที่เชลซีเตะดึกไปก่อนแล้วเดี๋ยวเตะเร็วเมื่อไหร่เนี่ยเรามาเจอกันแน่นอนนะครับแล้วก็ฝากอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ครับสนับสนุนช่องปาล์ม3บาท5บาทครับสำหรับฟองน้ำทริงครับ ทริง Magic Sponge นะครับก็เป็นฟองน้ำที่สามารถขจัดได้ทุกคราบเลยครับเกมจบคราบหมดด้วยทริงนะครับขัดง่ายๆด้วยน้ำเปล่าไม่ต้องไปผสมสารเคมีหรือว่า ฟองน้ำสบู่อะไรเลยนะฮะสามารถขัดรองเท้าสตั๊ดแนะนำฮะว่าซื้อติดรถเอาไว้สำหรับผู้ชายครับเวลาใครอยากทำความสะอาดรองเท้าสตั๊ดนะครับก็จุ่มน้ำนิดหน่อยแล้วก็เช็ดได้เลยสนใจนะฮะสามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมีโค้ดส่วนลดพิเศษด้วยนะเพียงแค่พิมพ์ว่า MUNHSBCF นะครับซึ่งเดี๋ยวอาจจะหลายคนอาจจะจำไม่ได้เดี๋ยวผม โพสต์ลิงก์เอาไว้ให้สำหรับใครที่อยากสั่งซื้อผ่านทาง Shopee นะฮะสนใจนะฮะฟองน้ำทริงได้เลยนะครับอ่ะไปว่าถึงเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะฮะเป็นอีกหนึ่งเกมที่เชลซีเตะดึกอีกแล้วนะครับก็ปรากฏว่าเอาชนะเวสต์แฮมไป 2-1 นะครับเวสต์แฮมนำก่อนครับจากจอร์ดโบเว่นนาที 42 ครับเลวายโควิลครับโชว์แจกของครับจ่ายบอลคืนหลังพลาดโดนจอร์ดโบเว่นลงโทษเลยนะครับขึ้นนำก่อนแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยเชลซีก็เปลี่ยนตัวเร็วด้วยนะครับมาได้ประตูตีเสมอจากเปโดเนโตนาที 64 ลูกนี้เกือบมีล้ำหน้าของมาร์กิลกับคูคูเรย่าที่สุดท้ายบอลไม่ได้โดนมาร์กิลนะครับถ้าโดนมาร์กิลเนี่ยลูกนี้ล้ำหน้านะยังดี VAR ไม่ได้ริบประตูนี้ฮะ 1-1 แล้วก็สุดท้ายแล้วมีโชคเหมือนกันนะครับจังหวะยิงของโคพาเมอร์ไปฉลับอารอนวันบิซาก้าเข้าไปลูกนี้เป็น own goal ของวันบิซาก้าครับนาที 74 ทำให้เชลซีชนะเวสต์แฮมไป 2-1 นะครับก็เชลซีเนี่ยครองบอลได้มากกว่า 67% นะยิง 22 ครั้งตรงกรอบแค่ 3 นะครับ นะตรงกรอบ 3 ถือว่าน้อยมากนะ11 ตัวจริงครับก็ประตูประเดิมเป็นฟิลิปยอร์เกนเซ่นได้เล่นแล้วนะครับซ้ายเป็นคูคูเรย่าขวาเป็นริสเจมเซนเตอร์เนี่ยเปลี่ยนอีกแล้วครับใช้โทซินเล่นกับโควิลนะกลางก็ไกเซโดกับเอนโซแนวรุกมาดูเอเก้นะฮะซานโช พาเมอร์แล้วก็แจ็คสันนะครับก็หลังจากจบเกมครับมาเรสกาให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าวันนี้เป็นเกมที่หนักในแง่ของสภาพจิตใจครับเมื่อเวสต์แฮมมาเล่นที่นี่และตั้งรับด้วยผู้เล่นทั้งหมด10คนมันไม่ง่ายเลยครับคุณต้องมีความแข็งแกร่งทางจิตใจและต้องมีความอดทนเรามีโอกาสยิงมากกว่า10ครั้งในครึ่งแรกเรามีโอกาสที่ชัดเจนครับแต่โชคร้ายที่เรายิงไม่เข้ากรอบเรามีสกอร์ที่ตามหลังแต่สุดท้ายเราก็กลับมาเป็นฝ่ายชนะ ขณะเดียวกันครับมาริสกาก็ให้สัมภาษณ์มีช่วงจังหวะที่แจ็คสันกับมาร์คกิลเจ็บ นะฮะก็บอกว่าทั้งนิโก้แล้วก็มาร์คเนี่ยทั้งคู่บอกกับผมครับว่าพวกเขาโอเคดีดังนั้นเนี่ยผมหวังว่าจะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ ขณะเดียวกันมาริสกาก็บอกว่าตอนนี้นะอันนี้ชอบบทสัมภาษณ์นี้มากครับเขาบอกตอนนี้โรเบิร์ตซันเชสต้องการที่จะพักก่อนนะครับและฟิลิปยอร์เกนเซ่นกำลังทำผลงานได้ดีมากๆนะฮะบทสัมภาษณ์แกก็ยังแบบค่อนข้างจะ safe พอสมควรนะต้องการพักก่อนจริงๆมึงก็ drop มาแหละพูดง่ายๆนะฮะนอกจากนี้มาเรสกาก็พูดถึงความผิดพลาดในเกมรับวันนี้นะครับเขาบอกว่าผมไม่ได้กังวลครับความผิดพลาดในเกมรับมันคือแนวทางการเล่นของเราครับบางครั้งความผิดพลาดในเกมรับก็เกิดขึ้นได้ผู้รักษาประตูพลาดบ้างกองหน้ายิงไม่เข้าบ้างนี่มันคือฟุตบอลครับมันเกิดขึ้นได้สิ่งสำคัญคือเราต้องเดินหน้าต่อไป ขณะเดียวกันมาริสกาก็บอกว่ามันเป็นช่วงสุดสัปดาห์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับเราครับในแง่ของผลการแข่งขันก็คือของทีมอื่นด้วยที่พวกแมนซิตี้แพ้นิวคาสเซิลแพ้อะไรอย่างเงี้ยครับและพวกเรารู้ดีว่าวันนี้ทำให้ทุกอย่างยิ่งดีขึ้นไปอีก ขณะที่เปโดเนโต้ครับคนยิงประตูให้กับทีมเนี่ยก็บอกว่าการกลับมาชนะได้หลังจากมีสกอร์ตามหลังเนี่ยมันสำคัญมากๆสำหรับเราครับพวกเราต้องมีความคงเส้นคงวาครับนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดพวกเราคือสโมสรที่ยิ่งใหญ่ครับเมื่อเราชนะทุกคนบอกว่าเราดีที่สุดแต่เวลาเราพ่ายแพ้เนี่ยทุกคนบอกว่าเราแย่ที่สุดดังนั้นเนี่ยมันคือเรื่องของความคงเส้นคงวาและการแสดงให้เห็นว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง ขณะเดียวกันเปโดเนโต้เนี่ยแกมีท่าดีใจนะฮะ ที่เหมือนแบบ แปลกๆอ่ะเหมือนทำให้คนหุบปากอะไรแบบนี้แกก็บอกว่าในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยคุณสามารถเป็นคนที่เก่งที่สุดได้แต่ในเวลาอีกไม่นานเนี่ยคุณก็สามารถกลายเป็นคนที่แย่ที่สุดได้เช่นกัน นอกจากนี้เปโดเนโต้ก็บอกว่าถ้าคุณอยากที่จะคว้าแชมป์ครับคุณต้องรู้จักถึงความยากลำบากและอยู่ที่นี่เพื่อต่อสู้และทำให้ดีที่สุดเพื่อจบในระดับที่ดีที่สุด ขณะที่มาร์ค คูคูเรย่าก็ให้สัมภาษณ์เขาบอกว่าชัยชนะนี้มันมีความสำคัญมากต่อหน้าแฟนบอลของเราครับ วันนี้เราแสดงให้เห็นถึง character ความมั่นใจและผมคิดว่าเราสมควรสำหรับ3แต้ม เรากำลังเล่นให้กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่ครับเรากำลังต้องการที่จะคว้าแชมป์เราต้องเชื่อมั่นในตัวเองครับเราต้องอดทนต่อความยากลำบากวันนี้เรากลับมาได้หลังจากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในครึ่งแรก นอกจากนี้คูคูเรย่าก็บอกว่าพวกเราเล่นกันเป็นทีมในวันนี้ครับเล่นกันเหมือนครอบครัวเดียวกันและผมคิดว่านั่นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับเรา ขณะที่เจนฟรังโกโซล่าครับคอมเมนต์ถึงเอนโซ มาเรสกาครับเขาบอกว่าเขากล้าหาญมากครับในการเปลี่ยนผู้รักษาประตูมือหนึ่งผมคิดว่าได้ทำการตัดสินใจที่สมควรจะต้องทำแล้วนะครับอ่ะก็ Man of the Match เนี่ยในเกมนี้ Premier League ให้เป็นมอยเซสไกเซโดนะครับไกเซโดได้เป็น Man of the Match นะครับ ขณะเดียวกันครับอ่ะว่ากันยาวๆครับข่าวตลาดซื้อขายนักเตะเกิดอะไรขึ้นบ้างตลาดปิดในช่วง6โมงนะฮะเพราะนั้นวันนี้คลิปเนี่ยอาจจะยาวหน่อย เริ่มที่บ่าย2ก่อน นะ Here we go ครับเบนชิเวลเข้ารับการตรวจร่างกายพาเลสแล้วก็เชลซีอนุมัติทุกอย่างแล้ว รอเซ็นสัญญานะครับก็ปรากฏว่าไม่มีอะไรก็ย้ายยืมตัวนะครับน่าจะไม่มีอะไรนะฮะขณะเดียวกันครับช่วงเวลาประมาณสัก บ่าย 3บ้านเราบ่าย 3เกือบ4โมงเนี่ยนะแมตต์ลอบอกว่าเชลซีอาจมุ่งเป้าไปที่การเสริมทัพในตำแหน่งกองกลางก่อน deadline ตลาดซื้อขายโดยจะมีความคืบหน้า และการตรวจสอบเบื้องต้นเกี่ยวกับตัวเลือกในตำแหน่งปีกและกองหน้าสำหรับช่วงซัมเมอร์หากไม่มีการเซ็นสัญญาใดๆเกิดขึ้นในวันนี้ นะฮะสุดท้ายก็ไม่ได้ไออามูกูแหละนะฮะเดี๋ยวไปว่ากันเรื่องรายละเอียดนะขณะที่ช่วง4โมงครับโรมาโนรายงานว่าสเปอร์พยายามตกลงกับดิซาซี่ให้ได้หลังจากมีการบรรลุข้อตกลงกับเชลซีไปแล้วเมื่อวานนี้และยังไม่ได้รับไฟเขียว ซึ่งหลังจากนั้นนะฮะก็มีช่วงเย็นข่าวใหญ่ๆก็เอ็นคุณคู ไม่อยากย้ายทีมแบบยืมตัวก่อน deadline ตลาดซื้อขายในเดือนนี้คาดว่าตัวนักเตะจะอยู่กับเชลซีต่อไปแล้วก็สุดท้ายก็ได้อยู่จริงๆนะฮะก็ได้ลงเล่นด้วย นะที่เหลือเนี่ยก็มีรายงานด้วยอารอนอัลเซมิโนจะอยู่ที่ลอนดอนต่อไปครับโดยคนใกล้ชิดของนักเตะปฏิเสธข่าวลือเรื่องการติดต่อกับมักเซยและยืนยันว่าจะไม่ย้ายออกไป ขณะเดียวกันนะฮะก็ มีภาพของเจ้าฟิลิกนะฮะที่ here we go ไปเรียบร้อยครับย้ายไปอยู่กับเอซีมิลานนะด้วยสัญญายืมตัวนะครับอันนี้ก็ข่าวเรื่องของ เจ้าฟิลิกเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงดึกนะครับช่วงดึกก็เขาบอกว่าดีลเจ้าฟิลิกไปมิลานเนี่ยตอนแรกสัก สองทุ่มครึ่ง นะรายงานแล้วก็สุดท้ายก็เป็น here we go นะฮะจบเรียบร้อยนะสำหรับ เรื่องของเจ้าฟิลิกนะครับที่เหลือเนี่ยจริงๆเชลซีมีข่าวฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานบอกว่าดาริโอ เอซูโกมิดฟิลด์วัย19 ปีของลิสบอนเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เชลซีพิจารณาครับโดยเริ่มมีการเจรจานะครับแต่อาจจะเป็นในช่วงซัมเมอร์นะครับ ที่เหลือเนี่ยเท่าที่ดูก็ ช่วงประมาณ 4 ทุ่มบ้านเราก็คือ here we go เจ้าฟิลิกนะครับตอบรับข้อเสนอนะฮะมิลานเนี่ยจ่าย ค่าเหนื่อยทั้งหมดนะฮะแล้วก็ค่ายืมรวมอยู่ที่5ล้านปอนด์นะครับ ขณะเดียวกันนะฮะก็ช่วงประมาณสัก 5 ทุ่มบ้านเรา มีข่าวเมื่อวานเกี่ยวกับนิโก้โอไรลี่จะได้ฮะกองกลางแมนซิตี้ปรากฏว่า นักเตะอยู่กับทีมต่อไปครับแม้ได้รับความสนใจจากเชลซีซิตี้อ่ะเหมือนกับต้องการใส่เงื่อนไขซื้อกลับในการ ให้กับเชลซีคือถ้าปล่อยเชลซีต้องการเงื่อนไขซื้อกลับถึงยอมปล่อยซึ่งเชลซีไม่ยอมรับข้อเสนอสุดท้ายก็ดีลล่มไป นะฮะที่เหลือเนี่ยก็ here we go ตอนประมาณ 2:00 ครับก่อนบอลเตะชั่วโมงหนึ่งเชลซีเซ็นสัญญากับมัตทิสอามูกูครับ ก็เป็นมิดฟิลด์ของแซงเอเตียนวัย19ปีนะฮะก็เตรียมเข้ารับการตรวจร่างกายนะก็ย้ายมาเชลซีเลยนะฮะไม่ได้ส่งให้สตราบูกนะครับก็ค่าตัว15ล้านยูโรนะเป็นการเซ็นสัญญาระยะยาวนะฮะแล้วก็ที่เหลือช่วงดึกครับมีการปิดดีลยืนยันเรื่องของดอร์ทมุนด์ครับคว้าตัวชุกวูเมกาไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวแล้วก็ต่อด้วย 3:00 ครับช่วงบอลเตะเลยวิลล่าบรรลุข้อตกลงกับเชลซีในการยืมตัวอักเซลดิซาซี่จนจบฤดูกาลซึ่งเป็น here we go ด้วยนะครับหลังจากนั้นไม่นานดิซาซี่กับวิลล่าก็ทางวิลล่าจะช่วยจ่ายค่าเหนื่อยทั้งหมดรวมถึงค่ายืมด้วยนะโดยที่สเปอร์เคยยื่นให้กับเชลซีแบบไม่มีออปชั่นซื้อขาดนะครับอ่ะก็เรียบร้อยไปนะฮะขณะเดียวกันดีลใหญ่ๆเมื่อวานนี้ก็มีสเปอร์ปิดดีลยืมตัวมาติสเตลครับออปชั่นซื้อขาด60ล้านยูโร มีแมนซิตี้ครับ here we go นิโก้กอนซาเลสจากปอร์โต้ครับซิตี้จ่ายค่าตัวรวมประมาณ60ล้านยูโรนะครับซิตี้นี่ก็ here we go เยอะนะฮะแล้วก็มีเรื่องของ เวสต์แฮมประกาศคว้าตัวอีแวนโฟกุสันจากไบรตันนะเป็นสัญญายืมตัววิลล่าก็ได้อาเซนซิโอมาครับยืมตัวจากเปเชแล้วก็มีเอซิมิลานได้ซานติโกคิมิเนสจากฟีเยนูดครับกองหน้าที่ 32.5 ล้านปอนด์ส่วนดีลอื่นๆที่เกิดขึ้น เดี๋ยวผมอัปเดตให้แล้วช่วงท้ายเดี๋ยวผมจะสรุปว่าเชลซีได้ใครมาบ้างสุดท้ายนะฮะมีตอนนี้ตลาดปิดแล้วนะครับก็ยืนยันครับแมนซิตี้ได้ตัวนิโก้กอนซาเลสนะฮะ60ล้านยูโรนะครับโดยที่เซ็นสัญญากัน4ปีครึ่งนะอิสมาเอลเบนาเซอร์ครับย้ายจากมักเซยไปร่วมทีมเอซีมิลานด้วยสัญญายืมตัว นะฮะมี โนอาโอกาฟอร์ครับ นะฮะย้ายไปร่วมทีมนาโปลีแล้วครับเป็นสัญญายืมตัว2ล้านยูโรพร้อมออปชั่นซื้อขาด23ล้านยูโรแล้วก็มีปิดท้ายครับดีลของดีซาซี่เนี่ย เกือบย้ายไม่ทันนะข่าวบอกนะครับบอกว่าดีลของดีซาซี่เนี่ยนะสุดท้ายเนี่ยก่อนตลาดจะปิด1ชั่วโมงนะสื่อบอกเกือบย้ายไม่ทันนะอักเซลดีซาซี่ที่เหลือเนี่ยข่าวผมพยายามเน้นข่าวใหญ่ๆแล้วกันนะเรื่องมาติสเตลก็เรียบร้อยนะ เขาบอกว่าถ้ามาติสเตลเซ็นถาวรเนี่ยจะเซ็นสัญญากับสเปอร์6ปีนะฮะประมาณ55ล้านยูโรถึง60ล้านแต่เป็นยืมตัวไปก่อนนะฮะยืมตัวไปก่อนมิลานเนี่ยได้ตัวริคาโดซอตติลครับกองหน้าฟิออเรนติน่ามาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวเท่ากับมิลานเนี่ยได้ซอตติลได้เจ้าฟิลิกไปด้วยนะถือว่าโหดมากนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็ดูแล้วไม่ได้มีดีลใหญ่ๆส่วนแมนซิตี้อ่ะสุดท้ายสรุปที่โอมามามูช75ล้านยูโรนิโก้กอซาเลส60ล้านยูโร อับดุลคอเดียคูซานอฟ 40 ล้านยูโร แล้วก็วิกเตอร์ริส 37 ล้านยูโรนะครับนี่คือทั้งหมด ส่วนอีกอันนึงไม่พูดถึงไม่ได้ หลายคนเห็นภาพถ่ายทอดสดมีภาพของวิลเลียนที่ไปนั่งชมเกมที่เดอะบริดจ์สุดท้ายวิลเลียมที่เป็น free agent เนี่ยวิลเลียนตกลงย้ายไปอยู่กับฟูแล่มนะครับก็ไม่ได้มาเชลซีแต่อย่างใดอ่ะก็ปิดท้ายครับสรุปให้หน่อยว่าเชลซีความเคลื่อนไหวตลาดซื้อขายตกลงเป็นอย่างไรบ้างนะครับขาเข้ามีคนเดียวครับมัตทิสอามูกูครับ 12.5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 15 ล้านยูโร เรียกกลับมาจากยืมตัวคืออัลเซมิโนจากโบคาจูเนียเทวชโลบาจากพาเลสแล้วก็ดาโตโฟฟาน่าจากเกสเตเป้จากลีกตุรกีแต่ที่เรียกกลับมาเนี่ยโฟฟาน่าเพราะเจ็บขาออกมีจอฟิลิกไปมิลานครับยืมตัวดีซาซี่ไปวิลล่ายืมตัวเวก้าไปยูเว่ยืมตัวคาซาเดไปโตริโนขายขาดครับ15ล้านยูโรชูวูเมก้ายืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาด40ล้านปอนด์แล้วก็เบนชิเวลไปพาเลส ยืมตัว ไม่มีออปชั่นซื้อขาดค่าเหนื่อยจ่ายคนละครึ่ง 50-50 ที่เหลือชุดเล็กมีเดวิดวอชิงตันไปซานโตสครับยืมตัวคาเลบไวลี่ไปวัตฟอร์ดแล้วก็เป็นยืมตัวนะฮะแล้วก็ฮาวิเวลขายขาดนะฮะสำหรับQPR เพราะว่าฮาวิเวลหมดสัญญานะส่วนที่เหลือเนี่ยดูสวิริฮอลเอเวอร์ตัน เวสต์แฮมเอ็นคูกับแมนยูบาเยิร์นสุดท้ายไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะอ่ะนี่คือทั้งหมดของข่าวที่นำมาฝากกันนะจัดให้เต็มๆสำหรับแฟนสิงห์บลูใครชื่นชอบ ละเอียดยิบขนาดนี้อยากสนับสนุนก็ donate ส่งไป Super Sticker Super Chat ได้นะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ